โอลา สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวหมู่บ้านผาฮี้กันนะคะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ ก่อนที่จะถึงผาฮี้นะคะ เราจะผ่านผาหมีค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์นะคะ ก็คือประตูผีและก็เสาชิงช้านะคะ เป็นสัญลักษณ์ประจำชาวเขาเผ่าอาข่าค่ะ คนดั้งเดิมที่นี่ก็เป็นชนชาวเขาเผ่าอาข่านะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นสถานที่ยอดฮิตของคนไทยนะคะ อันนั้นคือเมล็ดกาแฟค่ะ รอบๆหมู่บ้านก็ปลูกกาแฟกันนะคะ มีร้านกาแฟ มีโรงแรม มีลานกางเต็นท์ ช่วงนี้บรรยากาศดีมากๆค่ะ อากาศดี อากาศหนาวนะคะ ต่ำสุดวันนี้ก็อยู่ที่ 12 องศาค่ะ ลานจอดรถนะคะ ทางขึ้นมาก็สะดวกนะคะ แต่จะมีด่านตรวจนะคะ เราต้องโชว์บัตรประชาชนด้วยค่ะ เพราะอีกฝั่งหนึ่งคือเป็นฝั่งพม่าค่ะ อันนี้เป็นชายแดนไทยกับพม่านะคะ ผาฮี้
ยกเว้นทาง
ตอนนี้เราใช้บริการของรถหมู่บ้านนะคะ ที่จะไปสะพานไม้นะคะ ไปดูจุดชมวิวของผาฮี้ค่ะ นั่งรถประมาณไม่เกิน 10 นาทีนะคะ เราก็จะถึงสะพานไม้แล้วก็จุดชมวิวของหมู่บ้านนะคะ อันนี้คือต้นกาแฟ แล้วเราก็มาถึงนะคะ สะพานไม้ เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไปดูจุดชมวิวของหมู่บ้านผาฮี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปเราจนจบนะคะ ถ้าชอบนะคะช่วยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ